สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาต่อกับ Final Fantasy Tactics นะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับ อาจจะเป็น สอง คลิปสุดท้ายแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า มัน เป็นเรียกว่าเป็นด่าน ด่าน ด่านจบของเกมนี้แล้วนะครับ ด่านนี้นะครับ อ่ะ ด่านนี้ครับ แต่ถ้าจำผมจำไม่ผิดนะข้างในมันรู้สึกมันจะยาวสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะแบ่งเป็นสอง part อย่างที่บอกเนาะ อ่ะ มาดู part part รองสุดท้ายนะครับ part รองสุดท้ายนะครับ อ่า part รองสุดท้ายจะจบแล้วจะจบแล้ว จริงๆเนื้อหาเกมอ่ะยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่า มันมันต้องเล่นอีกยาวไง ต้องต้องลุยอีกทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลย แต่ผมก็ไม่ทำดีกว่าขี้เกียจละนะ เดี๋ยวเรามาจบเกมกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมา จริงๆเลเวลแค่นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ว่าได้แหละผ่านได้ รู้สึกเลเวลน้อยกว่านี้ผมก็เคยผ่านมาละนะครับ อ่ะ ครับ พามาดูครับ ฉาก ก่อนจบกับฉากจบจะเป็นยังไงนะครับ อืม ตุนตุนตุนฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือ จัดไปไม่เหลือหรอกนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ได้ไหมได้ปะถึงไหม น่าถึงครับเนี่ยมาเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเนอะอย่าคิดเลยมากอย่าคิดเลยมาก อืมอันไหนวะอันนี้ ตายไหมตายครับยังไงก็ตายครับยังไงก็ไม่รอดครับ นี่นี่ดอกเดียวร่วงครับบอกแล้ว เก่งที่สุดในเกมครับเก่งเก่งเก่งจนแบบใครก็ทำอะไรไม่ได้อะ ซึ่งซึ่งหน้าครับซึ่งซึ่งหน้า มาขอซึ่งซึ่งหน้าเลยแล้วกัน ซึ่งซึ่งหน้าครับ ดอกเดียวร่วงครับดอกเดียวโอ้นึกว่าจะไม่โดนนะโดนอยู่ไง แวบ ขึ้นมาข้างบนครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ยิงทิ้ง ห้าสิบแปดนี่เหรอน้อยจัง ยิงสาปืนแสงฟ้าแล้วนะ นักบวชของเราครับ อันนี้อยู่ไหนวะ อันนี้อยู่ตรงนี้เหรอ สี่ เจ็ดสี่ต้องหกอย่างเดียวอะขึ้นเจ็ดไม่ได้ อ่ามาดูมาดู Shock Wave ของเราครับ Shock Wave ลดเท่าไหร่วะโดนไหม เอ้าผิดช่อง <laughs> อุตส่าห์จะต่อยโชว์ซะหน่อย ผิดช่องซะอย่างนั้นเออนะ โอ้โหร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้โหติดขี้อีกร้อยหกสิบแปดโอ้โห อุตส่าห์จะต่อยโชว์ หมดสองตัว ไม่ขึ้นไปให้โง่หรอก อยู่ข้างล่างนี่แหละ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เอา ใครจะไปรู้อาจจะติดก็ได้ใครไปรู้ใช่ไหม ไม่ติด <laughs> มาต่อไปครับ แหมทำอะไรพี่ทำอะไรกูวะ ขอคืนขอคืน ขอคืนหน่อยเถอะหกร้อยกว่า จริงๆก็มีดาบศักดิ์สิทธิ์ถ้าดาบศักดิ์สิทธิ์ดูดพลังด้วยนะแต่ผมไม่ได้ใส่มานะครับ เออจริงน่าใส่มานะ แต่ขี้เกียจเลือกไงไม่ใส่อะเสียเวลา อ่ะโอ้มีลืมตรงนี้ตัวหนึ่งลืมเลยเนี่ย <laughs> นึกว่ามีอยู่แค่ข้างบนโถมาเดินมาเดินมา แหมสามสุดท้ายครับ ไอ้พวกโจมตีประชิดเนี่ยผมไม่กลัวหรอกนะครับเพราะว่า เราเอาอยู่อยู่แล้วครับ เราเอาอยู่ เอาอยู่แต่ไปไม่ถึงจ้า อยู่ตรงนั้นใช่ไหมได้จัดให้ จัดไปเลยสองตัวรวดนะครับ Shock Wave ของเรานะครับ เมื่อกี้โชว์ฝีมือไม่ได้เราต้องได้ รอบนี้ได้ครับ นี่ไงเป็นไงเราสู้ทีละคู่เลยนะครับ ยิงได้ไหมเนี่ย ติดหัวเพื่อนไหมเนี่ย เอาไม่ติดอ่ะ อือหือติดคริไม่ใช่คริธรรมดาคริคริอะไรนะครึ่งครึ่งคริ <laughs> เอาละ อืม ได้ไหมได้ไหม เอาได้เว้ย แท็กธรรมดาที่เท่าไหร่ โอ้ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ งั้นเอาทำอันนี้แล้วกัน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เอานี้แล้วกันโอ้ไม่ใช่ งั้นนี้แล้วกันนี่ตายอันนี้ตายกว่าตายชัวร์ๆกว่าอืมตายอีก เหลือตัวเดียวละ เหลือตัวสุดท้ายแล้วจ้า ไกลไปไหมน่ะโคตรไกลเลย เอาแม่งถึงทิ้งนี้ถึงเฉยเลยโอ้ ถึงก็ต่อยถึงก็ต่อย Shock Wave ร้อยสามสิบห้า นี่เรียบร้อยครับจบไปหนึ่งด่าน Very good save จ้า save save เออไม่เอา save อันนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว save นั้น save เก่านะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเก็บเองเลเวลเล่นเองเล่นๆนะครับแต่จะไม่ทำคลิปละนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตุ้งตุ้งตุ้ง โอ้ยโอ้ยเกินเกิน มา ฆ่าเพียงตัวเดียวเท่านั้น ทุกอย่างจะจบ เรามาดูกัน ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างจะจบ มาดูกัน จะเป็นยังไงนะครับ อ่า ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหม ได้ ตัวเดียวใช่ไหม เออ ถึงไหมนี่ ลืมไปไม่ใช่ไม่ใช่ Shockwave นี่หว่า เออ ถึงอยู่ ถึงอยู่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห สองร้อยกว่าเองเหรอ ตัวนี้ ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่ง นี่เก่งใช่ไหม เสียงรถเยอะๆเต็มหน้าบ้านเลย เสียงดังซะด้วย Shockwave ไม่เป็นอะไร Shockwave ไม่ Shockwave ไม่ตาย ตามด้วยหมัด Shockwave ไม่ใช่ Shockwave เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ Shockwave เมื่อกี้ท่าสับท่า ตอนนั้นไม่ตายเจอ Shockwave ตาม Shockwave ตามอีกหนึ่งหมัดครับ เก้าสิบ เอาไปอีกหมัดหนึ่ง โอ้โหร้อยหกสิบแปดเลยเหรอ เวทอะไรวะ หมุนเวลาทำอะไรหมุนเวลาทำอะไร เฮ้ยหมุนเวลาโจมตีได้เหรอ อืมโอเคได้อยู่ เดินมายิงเลย อย่าคิดมาก เดินมายิงเลย เก็บตัวเดียวก็ตายนี่นะ สบายสบาย ร้อยหนึ่ง <laughs> เอาไป เอาไปนะครับ จบไหม ยังไม่จบ ไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยวมันทำลายอะไร โอ้โห ทำลายเสื้อ เอาชิบหายละ ไม่มีร้านค้าให้ซื้อด้วย โอ้โห โอ้โห ทำไมเจ้าต้องใช้ท่านี้ด้วยล่ะ อย่างนี้ damage พระเอกก็ลดลงไปสิเนี่ย โอ้โห ใจร้ายจังเลย ไม่ใช่ท่าธรรมดาวะ อันไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน เล็งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่ใช่ไหม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่น่าถึงนะเนี่ย Shockwave ถึงเปล่าวะ ไม่แน่ใจ Shockwave ถึงเปล่า โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ ขาดไปหน่อยนึง เฮ้ย ขาดไปหน่อยนึงอ่ะ เออเสร็จไปหนึ่ง โอ้แต่ว่าเดี๋ยวพระเอกเราตายแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไงดีวะ เราต้องเก็บให้เจ้านี่ก่อน จะเก็บยังไงดีวะ <laughs> เดี๋ยวนะ จะเก็บยังไงวะ อืมเดี๋ยวนะ มันต้องเก็บได้สิวะ มันต้องได้เซ เบรกเท่าไหร่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหให้ตายเถอะ สลีปอะ สามสิบแปด สวยละพระเอกสวยละ พระเอกสวยละ อันนี้ก็ได้ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สวยละพระเอกสวยละ ไม่ติดด้วยชิบหายแล้วไม่นะอ้าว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  อ้าวอย่างนี้ก็หวานดิ อืมอย่า fail ชนะ fail นี่ฮาเลยนะอ่าอย่างนี้ก็จบสิครับอย่างนี้ก็จบสิครับอ่าอ่าอย่างนี้ก็จบสิครับอ่าอ่าอ่าตายซะ จบสิครับตายซะ นี่นี่เรียบร้อยครับ อืม เรียบร้อยเรียบร้อยเกือบเกือบไม่รอดเอาจริงเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าถ้าไอ้เจ้าผ้าคลุมเนี่ยเดินไม่ทันในดีไม่ดีว่าอาจจะแพ้ก็ได้นะโอ้โหเกือบไปก็เกือบไป เพราะว่ามนต์ดำนี่ใส่เข้าไปนี่สาหัสเลยแหละจบไปหนึ่งดาบ เอ้ย จริงๆจะไล่ฆ่าทีละตัวก็ได้นะ แต่ว่า มันจะลุ้นเกินไปฆ่าเลยดีกว่านะ ก็เป็นเหตุการณ์ประมาณว่าไม่สามารถกลับไปได้แล้วนะครับ ข้ามมิติมาแล้วครับกลับไปไม่ได้แล้วนะครับ ต้องฆ่าอย่างเดียวครับโอ้โหเมื่อกี้นี่ โดนทำลายเสื้อไปโอ้โหเสื้อหายเลยครับ แย่ละต้องใส่เสื้อ อื่นแทน อืม ไม่มีแล้วเหรอเอ้ยเอ้ยนี่ไงโอ้ก็มีอยู่อ๋อเอ๊ะอันนี้บวกสอง อ่ะอันนี้ก็บวกสองเหรอเอาใส่นี้สิงั้นเอออ่ะยังดีวะ ยังดียังดีบวกสองเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคไปนะไปเลยครับไปเลยนะครับ อืม อันนี้เหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไปคู่อันนี้ กับ อืม เอา damage อยู่กับเราดีกว่า เอานี่อยู่กับเราดีกว่า ไป แล้วก็เอา อันนี้อยู่นี่ กับอันนี้แล้วกัน อ่ะโอเคไป ด่านไหนวะเนี่ย เพราะว่าจะเอา damage ไปยืนยืนอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้เพราะว่านักบวชกับพระคุมเนี่ย damage มันสูงทั้งคู่ไง เอา damage อยู่กับเราบ้างดีกว่าอ๋อ ด่านนี้ก็ฆ่าตัวเดียวนี่โอ้แต่ไอตัวนักคุมผ้าคลุมยืนตรงนู้นอ่ะยืนพลาดอ่ะ จริงๆผ้าคลุมควรยืนอยู่ตรงนี้เพราะมันตรงเลยมันตรงเลยเห็นไหม อือพลาดพลาด เนี่ยผ้าคลุมอยู่นู่นเนี่ย โอ้โหพลาดนะเนี่ย จริงๆถ้าผ้าคลุมอยู่ตรงนี้นะ สบายเลยเนี่ย ทำไงวะเนี่ย โอ้โหมันกี่เทิร์นวะ ตรงนู้นเหรอ มันก็ต้องตรงนี้ดิงั้น ถึงอยู่มั้งตรงนี้ อ่ะลองดูไป ถึงถึงเออเราอย่างนั้น ฆ่าตัวเดียวจบก็สบายสบายครับไม่มีอะไรมากครับฆ่าทิ้งแม่งเลย ฆ่าตัวเดียวจบ เหลี่ยมไหนที่เห็นวะเออเหลี่ยมนี้ โอ้โหทีเดียวจบครับ <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นครับ จบไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นอะไรทั้งนั้น <laughs> โอ้โห ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยยังไม่ได้พูดล่ำลาเลยฮะ ตายจะแล้วนะ จบอย่างรวดเร็ว สุดยอด เร็วเร็วไปไหมอ่ะ save อ่ะโอเค มาไปเลยลุย เอิ่ม เอานะ เราต้องมั่นใจ อ่ะยืนฝั่งนู้นแหละ อืมฮึฮึ เอ่อฆ่าตัวเดียวใช่ไหมคุณคุณว่าฆ่าตัวเดียว อ่าตัวเดียวได้เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ อืม เออมันอยู่ตรงนี้หกหกเหรอ โอ้ย หกตรงนี้ ไม่มีอะไรถึงเลยวะ หก ตรงนี้สี่ สี่ห้าหกก็ได้อยู่มั้งแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก มันจะถึงเหรอวะ เดี๋ยวนะ จะถึงเหรอ ท่าของไอ้เจ้าอันนี้มัน เดี๋ยวนะ ท่ามันเท่าไหร่วะ ดูก่อน ฟึบฟึบ ฟึบ เออมันกี่ช่องวะห้าช่องเหรอ เอ่อ อ่านดูยังไงวะ vert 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 vertical สูงสอง น่าจะห้าแล้วมั้ง ห้าก็ไม่ถึงสิงั้น ใช่ไหม ถ้าห้าก็ไม่ถึง หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ถึงหรอก อ่ะเปลี่ยนมุมแล้วกันเอาไงดีวะ อืม นี่มังกรมันโจมตีได้นี่วะอ่ะมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ ไม่ถึงอ่ะทำอะไรไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ไหนลองโจมตีได้ถึงมั้ย เอ้า อ๋อมันถึงแต่ว่า ความสูงไม่ได้ไงยืนยืนตรงนี้ปุ๊บความสูงไม่ไม่พอไงที่มันสองมันต้องหกเนี่ยโอเคก็พอได้ นะยืนตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน มา แล้วมันดันมีปืนด้วย ยิงใครวะ โอ้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังยิงติดอีกเหรอ โอ้โห สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองยังยิงโดนอีกเหรอ อ่ะเพิ่มพลังก่อนก็ได้อ่ะ อืมอืม แหมทีของเรานี่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่โดน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเราไม่ควรยืนตรงนี้ พลาดอ่ะเฮ้ยจริงๆตรงนี้น่าจะให้นักบวชมายืน เนี่ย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 ตรงเนี้ยควรให้นักบวชมายืนเพราะมันยกมันต่อยโดน โอ้โหพลาดอีกละ มือเร็วไปนิดนึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มียิงโดนกูร้อยเปอร์เซ็นต์มา อีแน่เอาสิเอา แม่พลาดพลาด ถอยไปไหนวะน่ะ โอ้โห เอาปืนไฟ อะไรเอาตัวประชันจิตอยู่ดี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 ติดติดติดดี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  ไอ้มังกรพวกนี้ speed มันเร็วกว่าอีกเหรอ นั่นแหละเขียนมากท่านี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เฮ้ยเที่ยวเว้ยเฮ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 ้ยอย่านะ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  อ้าวเดินถึงนี่หว่างี้ก็หวานสิ ขอต่อยหน่อยเถอะหมันไส้เมื่อกี้ยิงกูใช่ไหม เมื่อกี้ยิงกูใช่ไหม เอาเอาเพยร้อยเก้าสิบแปด เอาคืนไป หมันไส้นักเอาตากูละ มึงรู้ไหมมึงตายได้นะ รู้ไหมมึงตายได้ เจอกูละ มึงตายได้นะรู้ไหมตายซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้มังกรไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ทำไอ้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 คุมตายนี่ วุ่นวายเลยนะ จะวุ่นวายสุดๆเลยโชคดีที่ เราชนะไปก่อนนะครับ ว่าแต่ไอ้เพื่อนเราไอ้ตัวเนี้ยมาทำไม <laughs> ตัวประกอบ ทำอะไรไม่ได้สักสักด่านเลย อ่ะ ตรงนี้เข้าด่านนี้จะเป็นจะเป็น จะเป็นฉากสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับนี่ผมจำได้ตรงเนี้ยจะเป็นการอยู่บนเรือนะครับจะอยู่กันบนบนเรือ ซึ่งจะเป็น ฉากสุดท้ายซึ่งผมจะเก็บมันไว้คลิปหน้านะครับ part ต่อไปนะครับส่วน part เนี้ยจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมอยากจะแบ่งเป็นสอง part นะครับก็คือ part เมื่อกี้มี part part เมื่อกี้ part เนี้ย part นี้จะเป็นการแบบว่าลุยด่านเข้ามาตั้งแต่ประตูเข้ามาจนมาถึงก่อนถึงก่อนขึ้นเรือส่วน part ต่อไปเนี่ย part สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการขึ้นเรือแล้วก็จัดการเคลียร์ทุกอย่างบนเรือให้จบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับ ก็ผ่านอย่างง่ายดายด้วยไอ้ผ้าคลุมครับถ้าไม่มีผ้าคลุมตัวนี้ ไม่ผ่านแน่เลยนะครับ ผ้าคลุมเดินฟันเดินฟันแป๊บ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 ชนะชนะชนะนะครับโคตรสบายครับนะ สุดยอดจริงครับง่ายมากนะครับด้วยเลเวลที่เยอะด้วยแหละนะหกสิบเลเวลหกสิบกว่าเนี่ยนะครับก็ชนะสบายๆนะครับอ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ